สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ Tool Idea Discussion นะคะทำต่อมาเลย หลังจากที่เราเนี่ยได้ออกไอเดียที่ตรงโจทย์ แล้วก็มาจากตัวเราเสร็จแล้วเนี่ยมาแล้วก็ต่อยอดจากกับเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย มาดูซิว่าเราจะเลือกไอเดียไหนไปทำงานได้ต่อดี อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งทีมได้คุยกันนะคะ ถกกัน แล้วก็เลือกไอเดียที่ใช่ ไอเดียที่ใช่เนี่ย เราแบ่ง criteria ออกมาเป็น 4 อย่างค่ะ ก็คือไอเดียนี้ยังจะต้องโฟกัสอยู่ที่โจทย์อยู่เนาะ วนเวียนกันอยู่ที่โจทย์อยู่ว่ามันตอบโจทย์ได้จริงหรือเปล่า อันที่2เนี่ยก็คือเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะที่นี้หมายถึงว่าเขากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาสะดวกที่จะมาร่วมงานหรือว่ามาซื้อ Product หรือมาใช้ Product ของเรา เขาชอบเขาเอาด้วยแล้วก็มันง่ายสำหรับเขา อันที่3เนี่ยก็คือนำไปขยายผลได้ scalable เราเนี่ยอยากจะทำกู้โลกใช่ไหมคะ ดูซิว่าการกู้โลกของเราเนี่ยมันเอาไปตอนนี้เราอาจจะ test ที่เล็กๆ เราอาจจะไปขยายผลพื้นที่อื่น หรือว่ากับกลุ่มเป้าหมายอื่น โดยการใช้กระบวนการเดิมก็ได้ อันที่4เนี่ยก็คือถูกใจคนทำค่ะ ถูกใจคนทำก็ยังอยู่ใน เรื่องเดิมเนาะว่าการที่เราจะทำไอเดียที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นเหมือนกัน มาดูกัน Worksheet นะคะที่ใช้ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเล่า step คร่าวๆจะได้ไม่งงว่าทำอะไรก่อนอะไรหลัง step ที่1เนี่ยก็คือเรา fill in นะคะ how might we อันเดิมนะคะ เราสามารถก๊อปแปะลงไปได้เลยว่าเราก็ยังต้องโฟกัสเนาะอยู่ที่ว่าโจทย์คืออะไร อันที่2หลังจากที่เราเขียน how might we เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาไอเดียที่แต่ละคนเลือกมาเป็นไอเดียที่ team member love เนี่ยเอามาใส่เป็นคนละหนึ่ง ไอช่องละ1ไอเดียเพื่อที่จะได้คุยกัน ถ้ามีไอเดียเยอะหรือ team member เยอะก็อาจจะใช้2แผ่นก็ได้ในการคุยกัน ให้เขียนใส่แปะพร้อมๆกัน แล้วค่อยคุยกันอีกทีนึงใน step ต่อไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเขียนไปเล่าไปเพื่อนกำลังเขียนอยู่ใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้ฟังลืมฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังตื่นเต้นกับไอเดียตัวเองอยู่ อ่ะ ต่อไปหลังจากที่เราได้ไอเดียเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มาดูว่าแล้วอยู่ในเกณฑ์พวกนี้เนี่ยไอเดียที่1มันตอบแค่ไหนจาก3คะแนนเนี้ยอาจจะตอบแค่1ก็ได้อ่ะมาดูกันว่ามันตอบแต่ละอย่างเนี่ยยังไงเนาะอย่างที่เล่าให้ฟัง อ่ะหลังจากที่เรา บอกหมดแล้วว่าแต่ละ ไอเดียเนี่ย ตอบโจทย์อะไรแค่ไหนมาถกกันใช่ไหมคะก็สุดท้ายคือเลือกไอเดียค่ะวิธีการหนึ่งในการเลือกไอเดียก็คือดูว่าไอเดียไหนเนี่ยได้คะแนนเยอะสุดหรือ ก็อาจจะเอาไอเดียที่ปังๆเนี่ยเอามารวมกันก็ได้ อันนี้ก็เปิดโอกาสให้ทีมมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร อาจจะสุดท้ายมันอาจจะ merge กันแล้วก็ดีกว่าเดิมก็ได้ อันนี้ก็เป็นโอกาสเลือกนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเลือกในคะแนนที่ดีที่สุด เสมอไป มา Tips ในการทำกิจกรรมนี้ก็ยังจะต้องคล้ายๆกับ ideation ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือไม่ด่วนตัดสินไม่ judge เวลาเขาเล่าให้ฟังเนี่ย เราก็อาจจะชวนคุยมากกว่าว่า เฮ้ย สิ่งที่เธอพูดอะ เราอะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์แค่2นะ ไม่ถึง3หรือว่าเราอะเธออาจจะชอบในการทำสิ่งนี้มากให้3คะแนน แต่เราอะเราอาจจะชอบแค่1อย่าง งั้นเราเอาไป2ได้ไหมคนละครึ่งทางอะไรอย่างนี้ค่ะ มาส่งเสริมความคิดแปลกใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าไอเดียเก่า solution เก่าไม่ work เราเลยจะต้องมาหาไอเดียใหม่นะคะ ต่อยอดไอเดียค่ะ ก็คือนั่นแหละ ให้เรามีโอกาสให้เราต่อยอดไอเดียจากที่ rate กันไปเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไอเดียใหม่มาได้ ลองคุยกับเพื่อนดูค่ะ โฟกัสอยู่ที่โจทย์นะคะ โจทย์อยู่ข้างบนเลยเนาะ คุยทีละเรื่องทีละประเด็นอย่างที่บอก แล้วก็ทำให้เห็นภาพเวลาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย พยายามเล่าให้มันเห็นภาพจะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งที่เพื่อนเล่าตรงไหนให้ถามซ้ำเนาะ จะได้อยู่ on the same page อ่ะ อันสุดท้ายก็คือเน้นปริมาณเยอะ ไม่เน้นคุณภาพ อันนี้เป็น rule ของ เป็น tips ของอันที่แล้วค่ะ ขออภัยทีมงานไม่ได้เอาออก อ่ะ อันนี้ก็ลืมไปค่ะ อันนี้เริ่มเน้นคุณภาพแล้วนะคะ มา เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้อ้อเอา How might we อันเดิมนะคะ มาใส่ในนี้ โดยที่อ้อใส่ เวลาลงไปด้วยเนาะ มันจะได้เวลาคุยกันเนี่ย มันจะ realistic ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า ตอบปัญหาโจทย์ได้จริงหรือเปล่าภายใน ถ้าเรามีเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้น เนี่ย เอาไอเดียของเพื่อนมาใส่แต่ละคนแล้วนะคะ อันนี้ไอเดียที่อ้อ คิดออกมาตอนที่ exchange กันใช่ไหม ก็คนแรกเนี่ยเขาบอกว่าแคมเปญแยกขยะแลกแต้มเนี่ยเพื่อแลกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าคนที่ไม่ยอมแยกขยะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เขาชอบดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์ก็อาจจะใช้สิ่งนี้เป็น incentive ให้เขาเนี่ยมาแยกขยะได้ อันที่2เนี่ยก็คือการจัด group therapy ค่ะ ให้พนักงานที่เครียดเนี่ยมาแยกขยะและล้างขยะแก้เครียดนะคะ อันที่3เนี่ยคือทำ smart bin ให้ถ้าแยกขยะที่สะอาดและถูกถังแล้วเนี่ยจะถูกถังจะพ่น sanitizer ออกมาให้เราล้างมือนะคะ อันที่ 4 ก็คือทำ escape room ค่ะ ให้เล่นเรียนรู้การแยกขยะที่ถูกต้องก่อนที่จะออกจากตึกเพื่อกลับบ้านค่ะ อันนี้โหดดีค่ะ <laughs> ก็นะคะ เพื่อนร่วมทีมก็น่ากลัวนะคะอ่ะหลังจากที่เราคุยกันทีละอันเนี่ย ก็ได้ให้คะแนนไปหมดแล้ว แล้วก็สามารถฝน ให้มันสุดคิ้วได้เลยตามใจชอบ สุดท้ายเนี่ยเราอันนี้เราทีมอ้อเนี่ยนะคะ เลือกมาจากอันที่ได้คะแนนเยอะที่สุด เรารู้นะว่ามันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายยาก แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เยอะที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะเลือกใช้อันนี้เอา ก็ ง่ายๆค่ะ จบเท่านี้แต่ว่า ต้องอยู่ที่ทีมเนาะลองคุยกันดูอย่างเปิดใจ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอไอเดียที่ใช่นะคะ ที่จะมาทดลองกันทำต่อไป